เหรียญ Aoho หรือ AllOho คือสกุลเงินดิจิตอลในสังคมการเงินยุคใหม่ New Social Money EcoSystem ใช้เป็นเหรียญตัวอย่างเพื่อเรียนรู้ระบบการเงินยุคใหม่ของ ohowowgood มูลค่าเหรียญ Aoho ขึ้นลงตามกระดานการเงินดิจิตอลสากลใช้แลกกับเงินสกุลอื่น ๆ ในกระดานแลกเปลี่ยนเงินดิจิตอลสากลระหว่างประเทศผ่านกระเป๋าเงิน BlockChain เหรียญ Aoho หรือ AllOho แลกเงินบาทโดยตรงไม่ได้ทำความเข้าใจเหรียญ Aoho หรือ AllOho เพิ่มมูลค่าสินทรัพย์ดิจิตอลมากมายให้คุณอย่างไรติดต่อผู้แชร์ลิงก์นี้ให้คุณ